สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้อมจะมาแนะนำพลูหนึ่งชนิดที่เรียกว่าพลูงาช้างนะคะ พลูงาช้างนะคะ หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของพลูช้าง พลูด่างอินเดียนะคะ เขามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Epipremnum aureum นะคะ พลูงาช้างนะคะ เป็นไม้อิงอาศัยที่มาพร้อมกับลำต้นสีเขียวอ่อนนะคะ ใบเขาจะเป็นทรงรูปหัวใจนะคะ มีสีเขียวด่างขาว ขอบใบเนี่ยจะเรียบๆค่ะ เนื้อใบเขาจะบิดๆเล็กน้อยนะคะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ จะใช้เป็นไม้แขวนหรือไม้กระถางก็ได้ค่ะ พลูงาช้างนะคะ เขาชอบดินร่วนมากๆเลยค่ะชอบอยู่บริเวณที่ร่มรำไรนะคะ แล้วก็ชอบน้ำปานกลาง ทีนี้ตอนนี้ค่ะ กระแสไม้ฟอกอากาศนะคะ พลูงาช้างตอนนี้เนี่ย ราคาก็ค่อนข้างแรงเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนน่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นพลูงาช้างนะคะ ที่เลี้ยงใบใหญ่ๆเนี่ย ราคาเขาก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปเลยค่ะบางเจ้านะคะ เลี้ยงสวยๆ ก้านใหญ่ๆนะคะ ใบสมบูรณ์เนี่ย เขาก็สามารถขายได้เป็นใบละพันเลยค่ะ มีคำถามในกลุ่มคนรักต้นไม้เหมือนกันนะคะว่า พลูงาช้างกับพลู N-Joy นะคะ มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ จริงๆแล้ว เขาก็คือพลูงาช้างนี่แหละค่ะ ที่บางคนเรียกว่าพลู N-Joy N-Joy นี่คือแบบที่เพื่อนบอกที่เพื่อนป้อมแนะนำมานะคะ Enjoy เนี่ยคือฝรั่งเขาเรียก สั้นๆหรือเขาตั้งเองเนี่ยแหละค่ะ ป้อมไม่แน่ใจก็คือเขาก็เรียก Enjoy ก็คือเป็นตัวพลูงาช้างเนี่ยแหละค่ะ เขาคือชนิดเดียวกันค่ะ ไม่ไม่ใช่คนละชนิดนะคะ เพื่อนๆ พลูงาช้างก็คือพลู Enjoy นี่แหละค่ะ ทีนี้หลักในการเลี้ยงพลูงาช้างนะคะให้ใบใหญ่มากเลยเนี่ย ก็คือต้องอาศัยให้เขาเกาะหลักนะคะ เลื้อยเกาะต้นไม้ อายุประมาณสักสามปีสี่ปีขึ้นไปเนี่ย ลำต้นเขาก็จะใหญ่นะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง อยู่ที่การเลี้ยงดูเท่านั้นเองค่ะ อยากให้พลูใบใหญ่ๆก็นำเขาไปเกาะหลักขึ้นหลักได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังนิยมเลยค่ะ พลูงาช้างป้อมก็มีกับเขาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นกระถางเล็กๆเองค่ะ จะค่อยๆเลี้ยงไปนะคะ ไม่ได้มีต้นใหญ่ไปไปขายแพงๆเหมือนใครเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่พอเรารู้แล้วว่า อ๋อ พลูงาช้างเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นพลูใบใหญ่ๆ ราคาสูงๆเนี่ยจริงๆเราก็มี มันเป็นพลูแค่หลักสิบหลักร้อย ซึ่งราคาไม่แพง แต่ แต่ที่เขาไปขายได้แพงๆเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เขาเลี้ยงมาหลายปี แล้วก็ฟอร์มมันเป็นแบบฟอร์มใบใหญ่ ราคาสูงก็เพราะว่าพลูงาช้างเนี่ย เขาโตช้าด้วยค่ะเพื่อนๆเราก็ถ้ามีใบเล็กๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนป้อมเลย ป้อมก็จะค่อยๆเลี้ยงเข้าไปค่ะ แล้วเราลองเก็บพัฒนาการเขาดูค่ะว่าเขาจะใหญ่ขึ้นได้ประมาณไหนนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปหัดเลี้ยงหัดดูแลเขาเอาค่ะ สายรักการปลูกนะคะ เลือกไว้มาสักกระถางนึงค่ะ เอาไว้เลี้ยงดูพัฒนาการเขานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมกันดู คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ